ว้ายกระเด็น ทำไมเราไม่ warm เตาก่อนนะเมื่อกี้ลืมอ่ะนี่เป็นหน้าตาเตาอบของเรานะคะยี่ห้ออิเล็กทรอนิกส์นะคะยี่ห้ออิเล็กทรอนิกส์มันมีที่ไหนแล้วอันนี้คือลุ้นมากเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมารสชาติเป็นยังไงอ่ะ หน้าตาได้อยู่นะ เป็นวัตถุดิบที่เราจะมาทำคัพเค้กโยเกิร์ตกันวันนี้นะคะมีโยเกิร์ต2ถ้วยค่ะจะใช้เป็นรสชาติใดก็ได้เราชอบแบบว่าหวานน้อยเราก็เลยใช้เป็นสตรอเบอรี่ถ้วยหนึ่งนะคะแล้วก็รส original ถ้วยหนึ่งแต่ถ้าใครชอบแบบหวานมากก็อาจจะใช้รสผลไม้2ถ้วยเลยก็ได้แต่ถ้าไม่ชอบหวานเลยหรือว่ากำลัง diet อยู่ก็ใช้เป็นรส original 2ถ้วยเลย รสชาติก็จะแบบ ให้ความเปรี้ยวอย่างเดียวเลยนะก็จะไม่ค่อยหวานไม่มีความหวานเลยอ่ะไข่ไก่ก็2ฟองใส่แล้วก็ตัวนี้ แป้งข้าวโพดใช้15กรัม15กรัมก็จะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะก็จะมีถ้วยตวงอันนี้ค่ะแล้วก็ตะกร้อแล้วก็วันนี้เราจะใช้เป็นถ้วยคัพเค้กอันนี้นะคะคราวที่แล้วเนี่ยเราใช้เทลงไปในแม่พิมพ์อันนี้เลยแล้วมันก็ล้างยากมาก ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาโยเกิร์ตทั้ง2ถ้วยเนี่ยเทใส่เข้าไปในถ้วยตวงเลยค่ะ นี่ถ้วยที่2ถ้าเกิดว่า คนให้เข้ากันก่อน ต่อไปใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะตอกใส่ไก่ลงตอกไข่ไก่ลงไป อุ้ยอันนี้เป็นไข่ไก่แฝดอะว้าว ยังไงดีล่ะเนี่ยเรา ไม่เป็นไรเนาะ ว้ายกระเด็น ไอ้มือใหม่นิดนึงค่ะว้ายไข่ไก่แฝดอีกแล้วว่ะทำไมไข่ไก่แฝดตลอดเลยอะ เค้กเราจะออกมายังไงเนี่ย ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนออกมายังไงก็ไม่รู้อ่ะนะคนให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือว่ามันจะออกมารสชาติเป็นยังไงอ่ะ ที่แน่ๆคือข้นมากเลย ปกติจะไม่ได้ข้นขนาดนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ แป้งข้าวโพดนะคะ นี่ แป้งข้าวโพด ใช้15กรัมก็ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็กะกะเอาก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะ เพื่อนๆคือเราก็ไม่เคยเจอตอกไข่2ฟองแล้วมันก็เป็นไข่แฝดเราขออนุญาตใส่เพิ่มอีกได้ไหมอะเพราะว่าใส่เพิ่มดีกว่าเนอะเพราะไข่แดงมันเยอะมากเลยอะก็ไม่รู้ไม่มั่นใจว่าจะออกมายังไงเพิ่มอีกเท่านี้แล้วกันนะ ไม่ถึง1ช้อนโต๊ะอะ เราจะมาลองสูตรไปด้วยกันส่วนผสมของเรานะคะเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบนะคะที่อุณหภูมิ200องศาใช้เวลาประมาณ50นาทีค่ะ เรามา warm เตาทำไมเราไม่ warm เตาก่อนนะเมื่อกี้ลืมอ่ะนะคะจะเป็นยี่ห้ออิเล็กโทรลักค่ะขนาดความจุ9ลิตรค่ะเดี๋ยวเรามา warm เตากันก่อนที่อุณหภูมิ200องศาเวลาประมาณ10นาทีนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเท ส่วนผสมลงไปเลย เดี๋ยวเราจะลองเอาออกมาดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง กับสูตรที่ไม่ได้ตั้งใจจะดัดแปลง แต่มันเป็นไปแล้ว มันจะเป็นยังไงบ้าง 3อันตรงเนี้ย เหมือนแบบรูปในสูตรที่เราดูมาเป๊ะเลย 3อันข้างในนู้น อาจจะไม่สุกด้วยซ้ำนะเนี่ย เฮ้ยสุกแล้ว
นี่คือเค้กโยเกิร์ตของเราค่ะ
ลองทำกันดูนะคะ เผื่อจะเป็นเมนูที่เพื่อนๆชอบก็ได้ อาจจะถูกใจเพื่อนๆก็ได้นะ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทำครัวไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานก็แนะนำติชมกันมาได้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กินไปกับChibiJibiarนะคะ บ๊ายบายค่ะ